อ้าแอะ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเฮ้ เฮ้ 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 เฮ้ย เฮ้ เฮ้ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตรงนู้นมีคนมุงอะไรอยู่ด้วย ไหนไหนไหนมีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ สวัสดีชาวรันเนอร์ทั้งหลาย วันนี้ข้ากษัตริย์เฮนรี่ที่3จะประกาศแจ้งให้ทราบ ประกาศอะไรเหรอ ประกาศอะไรนะ เนื่องด้วยว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่มีผู้เข้าแข่งขันมากกว่ากำหนด จึงขอเปลี่ยนรางวัลใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของโลกนิทานมาอย่างช้านาน ข้าขอมอบหินแห่งความปรารถนาให้กับผู้ที่ชนะเลิศในครั้งนี้เป็นรางวัล หินความปรารถนางั้นเหรอ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีอยู่จริงๆอะ พลังของหินแห่งความปรารถนานี้จะสามารถขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อ ขอให้พวกเธอตั้งใจและวิ่งเข้าเส้นชัย คว้าเอารางวัลมาให้ได้ ขออะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ดีละ ฉันจะต้องเอาหินนั่นมาให้ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม King of the Devil Demon อีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Talesrunner หลายคนคงจะรู้จักนะครับผม และก็หลายคนก็คงจะไม่รู้จักนะครับ เอาเป็นว่าผมจะขอเท้าความเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้องมาวิ่งแข่งขันกันเพื่อหาอันดับหนึ่ง นั่นแหละครับ ก็แค่นั้นแหละ เราก็แค่วิ่งแข่งกันไปแข่งกันมาในสนามนิทานต่างๆนะครับ ก็จะมีนิทานพื้นบ้านของทางเกาหลี แล้วก็นิทานพื้นบ้านของทางตะวันตกนะครับ นิทานไทยมีไหม ไม่มีนะครับผม แต่เราขอมาดูสรรพคุณกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะขอเท้าความอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของหินในความปรารถนาที่ผมได้ใส่เข้าไปในต้นเกมนะครับ มันต้นคลิปนะครับ คือมันอยู่ในไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ หาก่อน ไอหินในความปรารถนาน่าจะนี่ไงเจอแล้ว ลิ้นแห่งความปรารถนากษัตริย์เฮนรี่ได้เปิดประชุมว่าด้วยเรื่องของผู้ชนะผู้เข้าแข่งขันใน Talesrunner ทั้งหลายหากใครชนะก็จะได้รับเหรียญเป็นรางวัล จำได้ว่าไอหินเนี่ยมันสามารถขอพรอะไรก็ได้หนึ่งข้อผมก็เลยเอามาเป็น moment ที่เราก็ต้องมา ชนะแล้วก็มาเอาหินนั้นกลับบ้านไปกันดีกว่า <laughs> กูจะได้กลับโลกปีศาจได้อย่างสบายใจ แต่ก่อนที่กูจะไปแข่งนั้นกูไม่เห็นใคร on เลยเว้ยโอ้โห น้อยมากๆ นี่นะหรือ Talesrunner ที่ฉันเคยเล่น โอ้โห โคตรแห่งความน้อย โอ้โห นี่ขนาดเล่นตอน4 โมงเย็นนะเนี่ยไม่ยังน้อยเลย <laughs> โอ้ยห้องนี้ก็ไม่มีคนอยู่โอ้ยเราไปดูโหมด Unity ดิ Unity มีคนไหมโอ้โหโคตรโล่งโล่งชิบหายเลยไอ้สองโหมดนี้นี่ไม่น่าพูดถึงเฮ้ยห้องนี้มีคนเล่นด้วยว่ะเฮ้ยอยากเล่นน่ะโถ่เอ้ย เล่นกันอยู่สองคนน่ะนี่มันจะมีให้สักห้องไหมวะ เอ้ยนี่ไงเหลืออยู่ห้องนึง ลุมหมึกมหาโหดแน่นะ โอ้โหคนโคตรน้อยกูต้องรอใช่ไหมเนี่ยรอไปก่อนเซตนี้แล้วกัน เซตนี้โคตรคิดถึงเลยมันคือเซตที่เราต้องระเบิดความโกรธเข้าไว้ <laughs> ด่านนี้แหละกูจะชนแม่งเรียงตัวเลย โอ้ก็ต้องรอคุยใช่ไหมเนี่ยนานที่หมายเลย งั้นเรามาคุยเล่นก่อนดีกว่าจนกว่าคนไม่จะเข้ามา talesrunner นี้ถือว่าเป็นเกมเสาหลักอีกเกมหนึ่งเลยนะครับที่อยู่กับผมมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่ช่องเก่าจนถึงช่องใหม่ ช่องใหม่นี้ก็อาจจะมีกลับมาบ้างนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนครั้งก่อนหน้านี้นะครับผม เรียกได้ว่าคลิปสลับเกมใดเกมหนึ่งคือเกม talesrunner นี้ต้องเป็นเกมหลักเลย แต่เดี๋ยวนี้นี่ช่องนี้คือไม่ได้เป็นเกมหลักแล้วณตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกเสียใจอยู่นะครับเพราะว่าคนมันก็น้อยลงนะครับผมแถมถ้าคุณไม่ได้เติมหรือติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรเท่าไหร่แล้วก็คุณจะไม่สามารถใช้ของชนะเกมนี้ได้เลยเริ่มเกมแล้วเว้ย โอเคแค่นี้ก็ได้วะ จัดไป เราจะได้เล่นแล้วเว้ย ฉันรอเวลานี้มานานดูซิว่าฝีมือเราจะไปสู้เขาได้ไหม นักวิ่งทั้งหลายเกิดเรื่องใหญ่แล้วพวกมึงที่เคยอยู่ห้องใต้ดินพระเจ้าเฮนรี่ถูกลากสมองเข้าแล้วเรานักศึกษาเอ้ยเรานักศึกษาอะไรล่ะ เรานักวิ่งทั้งหลายก็ต้องช่วยกันหาทางกำจัดให้ได้โอเคจัดไป ลงไปแล้วนะครับผมณวินาทีที่6นะครับกดแซดไปแล้วปูดเข้าให้นะครับด้านหน้านั้นมีพ่อหมึกพิโรธนะครับผมจะปล่อยกระแสไฟฟ้าโผล่เข้ามานะครับหากว่าเราโดนนะครับเราจะไม่ตายทันทีนะครับเราจะโดนไฟฟ้าช็อตแต่มันจะมีสีแดงนะครับผมไฟฟ้าสีแดงถ้าเราโดนปุ๊บเราตายทันทีเลย มีสปริงอยู่ด้านหน้านะครับเราจะต้องเก็บสปริงเพื่อเก็บความโกรธเข้าไว้ โอ้ทุกคนนั้นเก็บกันจ้าละวันเลยนะฮะตอนนี้ เริ่มโกรธไปแล้วนะครับทีละตัวนะครับตัวสองตัวนะครับเฮ้ยด้านหน้าตัวละครใหม่ว่ะเฮ้เคอยากเห็นว่า ในร้านค้าก็ไม่มีขายสำหรับ pre-order เท่านั้นนะครับผมถ้าว่าใครอยากได้ก็ pre ได้เลยนะครับ อันน่ามีการสปอนเซอร์แถมท้ายนะครับโอ้ทุกคนเบรกนะครับ เบรกคือรอชนใช่ไหมนั่นไงนี่ไงไฟฟ้าสีแดงมาแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับโอ้โหเราจะโดนชนนั่นไงโดนชนโอ้โหแปลงร่างเป็นปลาด้วยกู <laughs> แม่งเอ้ยมันจะมีไอ้พวกที่มันแบบว่าตายแล้วเกรดแม่งยังไม่หมดอ่ะเลยโอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหแน่จะชนกูไม่ได้แดกกูหรอก กูโกรธตัดหน้ามึงเลยเอาล่ะทีนี้ไฟฟ้าแดงอยู่ด้านหน้าไม่โดนนะเมื่อกี้มึงจะชนกูใช่ไหม กูขอชนมึงก่อนแล้วกันนะโอ้โหไฟฟ้าแดงเพียบเลยอ๋อนั่นน่ะแต่ละคนต่างเกรดกันแล้วนะครับ ผมให้ความรู้สึกว่าเกรดมันเริ่มใกล้จะหมดแล้วนั่นนะหมดแล้วจริงๆด้วยโอ้โห เกือบโดนชนแล้วกูแต่ไงด้านหน้ามีสปริง โดยสัก 3-4 ทีน่าจะได้แล้วมั้งโอ้โหเกือบโอ้โห นี่ไงโดนแล้วไฟฟ้าช็อต เกละวุ้นตูมเขาเว้ย เอาละสิครับตอนนี้วินาทีที่1นาที40วิเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องด่านที่2นะครับผมมีทั้งหมด3ช่วง ในที่สุดก็ช่วงที่3แล้วคนผู้รอดชีวิตเหลืออยู่เยอะนะครับผมเหลือ8คน7คนแล้วนะตอนนี้ สุดติงบอกเลยนะฮะ เฮ้ยไฟฟ้าแดงไฟฟ้าแดงโอ้อุ้ยอุ้ยจะโดนแล้วอุ้ยไม่โดน ไม่โดนเอ้ยไฟฟ้าแดงอยู่นั่นน่ะ มาไม่ถึงกูหรอก <laughs> เอาสิครับณตอนนี้เราจะไม่เก็บเกรดแล้วนะครับเราจะพุ่งยาวไปเลยนะ เอาไงครับเอาไงครับทีนี้เราจะสู้เขาได้เราสู้เขาได้แน่นอนนะครับ ต่อให้เราไม่ได้เล่นมานานนะครับเฮ้ยอุ้ยกดกระต่ายทันแล้ว <laughs> นั่นไง ดีนะที่กระต่ายช่วยชีวิตกูไว้ <laughs> นี่ไม่ได้เล่นมานานนี่เขาเรียกว่าเทคนิคกูยังเก่าเฮ้ยเอาไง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 เฮ้ยมันต้องตายมันต้องตายแล้วเอ้ย <laughs> พวกมึงชนปลาหมึกตายเป็นอะไรกันล่ะครับเนี่ยโอ้เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยอยู่ดีๆก็ล่วงไปนอนกับพื้นเต็มเลยอะ <laughs> โอ้ได้ที่หนึ่งเฉยเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม <laughs> ไม่ได้เล่นนานโอ้โหเวลาแม่งใกล้เคียงกันด้วย2นาที34วิ8เสี้ยววินาที ฟินจริงๆเลยได้ที่หนึ่งมาแล้วหนึ่งตา หินในความปรารถนาอยู่ข้างหน้ากูแล้ว <laughs> เฮียเขาไปกินลูกกิ้งก่าเว้ยเอ้ยด่านนี้แหละ ว่าด่านนี้แหละของชอบของถนัดเลย ขอเปลี่ยนตัวละครแล้วกันเอาเป็นมิโฮะกับเซตอากรแล้วกันนะฮะ เอาง่ายๆคือเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะขอแค่ขอให้ได้ชุดที่เราต้องการเท่านั้นแหละ กดสิครับกดสิ กดสิ เอ้าเมื่อกี้กดเปล่าวะ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว สวย ฉันพร้อมแล้วไอ้ย่า คำพูดไดอะล็อกอยู่ด้านล่างรันเนอร์ช่วยตามหาคนรักให้ฉันหน่อยได้ไหมแต่พยายามไม่โดนไฟไม่โดนบอลไฟของพี่เขาด้วยนะโดยเฉพาะรถแท็กเตอร์ถ้าผมมากระทันหันตายหาทันทีเลยจัดไปครับพี่ โอเคเราจะไม่พยายามโดนรถแท็กเตอร์นะครับผม ด่านนี้นี่มันยิ่งกว่าด่านที่โดนไฟฟ้าเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่ามันมีสิ่งอุปสรรคเล็กๆที่เรียกว่ารถแท็กเตอร์นะครับผมบอลไฟเราโดนกันไปแล้วนะครับตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้คือผมมันไม่สามารถแดดหินได้นะครับไม่ได้เล่นมานานก็อย่างนี้แหละแดดหินไม่เป็นแล้วเริ่มโกรธกันแล้วทีละคนทีละคนนะครับผม นั่นนั่นนั่นเริ่มจะดันดันกูไม่ได้ดันดันไม่ได้แดกกูหรอก โดนแล้วเรียบร้อยโอ้โหไอตัวด้านหลังแม่งก็จะมาแล้วเฮ้ยกิ้งก่ามี2ตัวมีสีชมพูสีส้มโอ้ย ตีนเห็นชัดๆเลยโอ้ด้านหน้าเกะกันเพียบเลย <laughs> อยู่ในซอกกันเพียบเลยเอาสิเอาสิเอาสิมาสิมาดูซิว่าใครจะเก่งกว่ากัน มาโชว์ความเก่ากันหน่อยดีกว่าเฮ้ยสปีดบอล <laughs> เกือบไปแล้วกู ด้านหน้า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 มีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยด้านหลังก็เพียบเลยนี่หว่าอ๋อแต่ช่วงเนี้ยเราอย่าไปโดนหิน หินมาอีกแล้วอย่าไปโดนเลยแท็กเตอร์แม่งมารัวขนาดนี้เราเก็บสปริงด้านหน้าดีกว่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวสัญญาณที่ว่า3ตัวมาเราต้องรีบเข้าเส้นทาง เราต้องรีบเข้าร่องนี่หว่าร่องลึกมะละกานะครับผมมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่เหลือผู้รอดชีวิตอยู่อีก7คนนะครับผมเรากำลังวิ่งไปอยู่ด้านหน้านะครับมีสปริงอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับเราจำได้โอ้โหรถแท็กเตอร์นะครับไม่ได้กินผมแน่นอนนะครับผมในจังหวะนี้โอ้โหโดนเกตตัดหน้าไปเลยเต็มๆ <laughs> ดีนะที่กูมีเซตป้องกันเกตเอาละกูโกรธบ้างแล้วนะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกทีเนี้ย ผู้รอดชีวิตยังเหลือ7คนอยู่นะครับผมยังไม่มีใครตายสักคนนะตอนนี้เอาละครับตอนนี้เรามาถึงช่วงที่3แล้วช่วงห้องม่วงแล้วนะครับผมรถแท็กเตอร์สไลด์ข้างมาแล้วครับเรียบร้อยเตรียมพร้อมนะครับรถแท็กเตอร์3ตัวมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ๋อ ไม่โดนเว้ยไม่โดน เอาละครับทีนี้เก็บเกครบแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระต่ายอ้ายไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> อุ้ยกระต่ายน้อยของฉันมาแล้ว มีเตรียมเกแล้วโว้ยใครทำกูไว้เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้กูจำหน้าไม่ได้ด้วยกูจำได้ว่าอะไรตัวขาวๆสักอย่างหนึ่งอ่ะ ตัวนี้หรือเปล่าอ๋อตัวนี้ชุดดำโอเครอดไป แต่อยากไปอยู่ต่อนะที่เหนือใจเก่งชิป <laughs> ที่เหนือแก ที่เหนือใจเก่งชิบหายเลย คือน้ำลายแทบไม่ทันเลยในนี้ตอนนี้ อยากเก็บสปริงต่อดีไหมเนี่ยเก็บต่อดีไหมไม่เก็บไม่เก็บโอ้ยเกือบตีแล้วโอ้โหด้านหน้าเส้นชัยอยู่ด้านหน้าแล้ว กูไม่เก็บสปริงแล้วนะตอนนี้เอ้ยตรงนี้กูลืมไปแล้วว่าตรงไหนบ้างแล้วโอ้โหเกือบแล้ว มันต้องมาทางขวาแน่ๆเลยโอ้โหนั่นไงกูว่าแล้ว ค่อยๆได้ผ่านเล่มงานดีกว่า กูจำได้ไอ้ตรงเนี้ยกูตายบ่อยมากเลย2นาที52วิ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 จริงๆด้วยไอ้ เกือบตายแล้วกู <laughs> โอ้โห อีกตัวละครด้านขวานี่ <laughs> ชื่อนี่ไม่น่าอ่านเท่าไหร่เลยนะเราอ่ะ <laughs> เรียบร้อยเป็นไงล่ะมีหกก็ยังได้ที่หนึ่งไงล่ะ สะบัดหางสายเอวพลิ้วสุดยอดไปเลย ยินในความปรารถนาต้องเป็นของกูแล้วกูจะได้กลับโลกปีศาจแล้วโว้ย สุดยอดจริงๆ ขอแสดงความยินดีให้แก่ผู้ชนะในครั้งนี้นั่นก็คือ คุณ King of the Devil Demon นี่เป็นไงล่ะ ปรบมือสิครับ รออะไรกัน นี่คือรางวัลของเธอนะ หินแห่งความปรารถนา โอ้ ว้าว ฉันได้มันมาแล้ว ทีนี้ฉันก็ขอให้ฉันได้กลับไปยังโลกปีศาจ ฉันจะได้กลับโลกของฉันแล้ว ฉันจะได้กลับโลกของฉันแล้ว <laughs> ที่ไหนวะเนี่ย ตอนที่ 7 เดมอนกับ talesrunner